คือ
ค่ะ
เอ่อ เลยอยากจะให้เธอไปเข้าใจตรงนั้นน่ะแต่ไม่ต้องไปเข้าใจทั้งคลิป เพราะว่าอาจารย์เขาก็พูดอธิบายสอนไปเรื่อยอ่ะ
อืม
ไอ
ค่ะค่ะ
ไอไอไอที่ไอที่ไปเฉลยในโน้ตเนี่ย คือ ที่ให้เธอทำแบบประเมินเนี่ยเธอจะได้รู้ว่า เธอมีความเข้าใจ ประมาณไหน
อืม
คือคือ
จ้ะ
เวลาที่ น้องบีย้ำให้เธอเวลาอธิบายเนี่ยอย่าใช้บาลีเนี่ย ก็เพราะว่ามันจะเป็นตัวบอกว่า เราเนี่ยเข้าใจสิ่งที่ เอ่อคำสอนพระเจ้าเนี่ย แค่แค่ไหน เพราะถ้าเกิดเราไปใช้บาลีต้องมานั่งแปลกันอีกว่าตกลงเข้าใจว่าอะไรอย่างชวนะจิตเนี่ย
อืม
เธอเธอเข้าใจหรือมันคืออะไร
เราก็ไปเปิดดูเพราะว่าบอกจิตจิตใกล้ตายมันมีสาม
ใช่ที่ไหนไม่ใช
สามข่ณะเออมีเจ็ดขณะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชวนะชวนะมันชวนะจิตแปลว่าจิตที่แล่นไป ไอ้ส่วนจิตใกล้ตายนี่มันจะเป็นอีกอันหนึ่ง
เหรอแล้ว
คือ
อ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ที่อาจารย์เขาสอนในไอ้ตัวอภิธรรมสังคหะเนี่ยเขาจะไล่ไปตรงนี้แหละซึ่งมันมันจำมันไม่จำเป็นเอาแค่ เอาแค่พื้นพื้นก็พอแล้วเอาให้ถูกก็แล้วกัน คือเราไม่ได้ไปเรียนเพื่อจะไปสอบไอ้ตัว อะไรนะ ที่เขาสอบสอบกันอะไรวะ
อภิธรรมอ่ะ
ไม่ใช่เขาสอบเขาสอบเป็นระดับอะไร ปริญญาเก้าอะไรแบบ
ประโยชน์
หนึ่ง
อ๋อ
คือเราไม่ได้อย่างตรงนั้นคือ คือเราต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนแล้วถ้าเกิดสงสัยลึกซึ้งลงไปค่อยไปศึกษาพระอภิธรรม ซึ่งมันไม่ง่ายมันยาก
อืม
อย่างเนี้ยจิตมีจิตมีตั้งกี่ดวงมีตั้งเจตสิกมีกี่แปดสิบดวงเก้าสิบโอ้ยมันจะไปรู้คือเอาเอา
ยาก ก็แค่เราอ่านคำแปลแล้ว สามสิบเจ็ดดวง
เอาพื้นพื้นให้รู้ก่อนเถอะ นะ เนี่ยอย่างอย่าง
ปฏิจจะยังทำไม่ได้
ไม่ใช่ปฏิจจสมุปบาทมันมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ให้ทำแต่เป็นสิ่งที่ให้สังเกต ไม่ได้ให้รู้เอาไว้ว่าเออกระบวนการมันเป็นอย่างนี้มันมาจากหลักการ อิทัปปัจจยตา ที่ว่าทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมีปัจจัย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเธอจะเหมาทุกสิ่งทุกอย่างไปอยู่ใน
จ้ะ
เอ่อปฏิจจสมุปบาททั้งหมดเพราะว่า
เออใช่
ปฏิจจสมุปบาทมันมันมัน
เราเหมา
apply ใช้กับเฉพาะ ตัณหาเวทนาตัณหา เพื่อให้เห็นว่าเอออันนี้เป็นทางหนึ่ง เพราะเวลาที่น้องเบี้ยวนี่ไปถามพระคนอื่นนะอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยตอบไม่ได้
อืม
คือถ้ามันเป็นโทสะเนี่ย หรือว่ามีใครมาด่าเราเนี่ย กระบวนการปฏิจจสมุปบาทในสายนี้ใช้ไม่ได้ แล้วไม่มีอาจารย์คนไหนตอบได้เลยฉันถามมากี่อาจารย์แล้วดังๆอ่ะ
อืม อืม
อาจารย์ที่ดังๆที่ยอมคุยกับฉันเนี่ยแบบตอบไม่ได้
อืม อ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ คำสอนพระเจ้านี่ลึกซึ้งมาก อย่า
อืม
ไม่รู้จะอธิบายไงวะคล้ายๆกับว่า
เหมารวมอ่ะ
เออเหมาไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบ คืออย่างกรณีของเธอเนี่ยมันใช้ได้แค่กฎอิทัปปัจจยตา เหตุที่เธอเป็นทุกข์กายเนี่ยเพราะว่ามันมาจากเป็นเป็นอกุศลวิบากกรรม
อืม อืม
เพราะว่า เอ่อ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเนี่ยมันมันมาจากไอ้ตรง
อ๋อใช่
มันมีหลักการเป็นหลักการครอบจักรวาลอันนี้มันจะคลุมปฏิจจสมุปบาทอีกทีหนึ่ง ซึ่งหลักการนี้เนี่ยมันอธิบายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเธอว่า เวลาที่มันเกิดขึ้นกับเธอเพราะมันมีปัจจัยส่งมาแล้วมันมีตัวสนับสนุน
อืม
ทำให้เธอปวดทำให้ตัวเจ็บแล้วพอหายไปมันก็มีปัจจัยทำให้มันหาย
อืม อืม
คือปัจจัยที่มันส่งผลมันหมดหมดอำนาจหมดฤทธิ์
อืม
เธอก็หายเจ็บหายปวด
ฮะ
เธอก็หายเจ็บหายปวดไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวแม่งก็มาเจ็บมาปวดใหม่
จ้ะ ใช่
นี่คืออิทัปปัจจยตาทำงาน
ใช่ ฮะ
เวลาให้ยกตัวอย่างปฏิจจสมุปบาทนี่คือเหมือนกับว่า ต้องเอาจากชีวิตจริงไม่ใช่เกิดขึ้นณตอนนั้นกรณีนั้นไม่ใช่คือแบบถ้ามันไม่เข้าเรื่องเธอก็อย่า คือ ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องความเข้าใจนะเพราะว่า
คิดไม่ออก <chuckles> กำลังเจ็บ
ไม่ใช่คือถ้าเกิดไม่รู้ก็ตอบไม่รู้โอ้ยทำไมจะต้องตอบว่า
<chuckles> จ้ะ
เออ แล้วไอ้ไอ้คลิป
<chuckles> จะเอาคะแนนอยู่เรื่อย
ไอ้คืออย่ามั่วพูดง่ายๆเพราะว่า เธอเธอเป็นคนพุทธ
<chuckles> ขอโทษค่ะ
เธอไม่ใช่เป็นคนศาสนาอื่นที่มันมั่วๆคลุมเครือ
จ้ะ
แบบไม่ชัดเจน
เออค่ะ
ศาสนาพุทธนี่โคตรชัดเจนอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีผลหมดเพราะฉะนั้นอย่ามั่ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าคราวนี้กลับมาเรื่องไอ้คลิปของอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
คืออาจารย์เขาบอกว่า
อืม
เขาไปโปรดชาวประมงที่ทำชั่วมาตลอดเนี่ยถ้าเกิดเธอไปเทียบคำตอบเธอดูมันจะคนละเรื่องกันนะ
ค่ะ
คือสิ่งที่ให้โฟกัสคือว่า ในขณะที่ยังคิดมีสำนึกยังพูดจารู้เรื่องเนี่ย จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ควรจะคิดถึงอะไรก็ตามที่เป็นกุศลทั้งหลายแหละ
อืม
เพราะถ้าสมมุติว่าหลุดตรงช่วงนั้นไปแล้วแล้วมันไปเข้าในภวังค์ที่จะแบบว่าไปจุติเนี่ย
อืม
มันทำอะไรไม่ได้แล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันมีสองช่วงที่ให้แยก ไอ้ช่วงที่ยังรู้เรื่องเนี่ยพยายามไม่ให้คิดถึงเออกรรมดีหรืออะไรที่กุศลที่เราไปทำบุญทำอะไร คิดตรงนั้นไว้เยอะๆเพราะถ้าเกิดเธอหลุดจาก
อืม
จังหวะที่เธอมีสติแล้วนะรู้เรื่องนะ ไม่มีประโยชน์แล้ว อันนั้นคือเตรียมไปจุติคือเตรียมจุติไปไป
อืม
ปฏิสนธิใหม่แล้ว พอยต์คือแค่นี้แหละที่จะให้ให้จำไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวก็ไปโฟกัสตรงแบบอารมณ์สุดท้ายตอนตายมันก็ไม่ใช่ เพราะตอนนั้นมันแบบ ภวังค์ตรงนั้นมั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 นทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
นึกออกป่ะ
อ่า
เออ
เรา เราเข้าใจว่าเราก็ตอบอย่างนั้นนะ
เออเธอลองไปดูคำตอบเธออีกทีนึงอ่ะโอ้ย
จ้ะจ้ะได้ ได้ได้ ค่ะ
ก็เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะย้ำคือว่าความเข้าใจ ถ้าเกิดเธอเล่นตอบใช้ภาษาบาลีมาเนี่ย แล้ว
อืม
บอกมีเศษเศษกุศลเศษกุศลคืออะไรวะ
เศษอารมณ์ไม่รู้อาจารย์พูดเศษของอารมณ์แล้วก็มีเศษกุศล
อาจารย์ไหน
เกิดขึ้น อาจารย์ชัยวัฒน์นะ
เธอเดี๋ยวก่อน คือเวลาที่ คืออย่างอาจารย์อาจารย์ชัยวัฒน์เนี่ย เท่าที่ฟังมานะ คือเทียบกับอาจารย์คนอื่นเนี่ยแกละเอียดที่สุดแล้วนะ คือถ้าเกิดเธอเทียบกับอาจารย์คนอื่นเนี่ย อาจารย์คนอื่นจะพูดแบบ นิดๆหน่อยๆ นี่แกล่ายยาวแบบ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเธอฟังแกเธอจะต้องฟังให้ ทะลุปรุโปร่งจนเข้าใจ ถ้าเกิดเขาบอกเศษกุศลต้องต้องหาที่ฟังว่าเศษกุศลมันคืออะไร ในความหมายของเขาอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดเขาไม่อธิบายหรือเรายังไม่ชัดเจนเราก็อย่ามาใช้อย่ามาพูด
เราเราก็พยายาม
เพราะมันจะทำให้เราแบบคิดไปเองว่าอ๋อนี่คือเศษกุศล
เราก็พยายามฟังหลายรอบบางทีก็ไม่เข้าใจ
เออ
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จับประเด็นที่อาจารย์บอกว่า
คือ คือบังเอิญในไอไอไอคลิปนี้ให้ฟังเฉพาะอย่างที่บอกอะบอกเฉพาะเรื่อง
เออ อืม
คล้ายๆอารมณ์ก่อน จะเรียกว่าจิตสุดท้ายก็ไม่ได้ เพราะแต่ก่อนใช้คำว่าจิตสุดท้ายมันทำให้เข้าใจผิดแต่ว่าโอ้ยจะไปโฟกัสตรงนั้น
อืม อืม
แต่ว่าหมายถึงว่าสสสติสัมปชัญญะก่อนตายอะที่ยังรู้เรื่องอะอันนั้นสำคัญ ส่วนที่เหลือเธอไม่ต้องไปฟัง เพราะว่าแกพูดพาดพิงถึงไอ้ตัว เอ่ออภิธรรม ซึ่งแกคลิปนี้มันคลิปที่เจ็ดสิบหรือเท่าไหร่แล้วอะ เธอไม่ได้ฟังหกสิบคลิปก่อนหน้าจะไปรู้เรื่องไหมอะ
เก้าเก้าสิบหก
เออเก้าสิบหกเก้าสิบหกใช่
เก้าสิบหก
ต้องฟังมาเก้าสิบกว่าคลิปแล้วยัง
ใช่ค่ะ
ฉันฟังอยู่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยของอาจารย์ชัยวัฒน์เนี่ยเธอฟังในเรื่องง่ายๆ เรื่องกรรมเรื่องวิบากกรรมเรื่อง หนทางพ้นทุกข์อะไรที่มันพื้นๆน่ะ พอเวลาไปเห็นในตัว
อืม
อ่า คำชื่อชื่อรายการที่มันแบบ ภาษาบาลีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมิลินทปัญหาหรือว่าอะไรที่มัน ที่มันเหมือนกับว่าไม่ธรรมดานี่ก็ข้ามไปก่อน
อืม ค่ะ
เออนะ แล้วก็
ค่ะ
พยายามพยายามทำความเข้าใจถ้าเกิดเธอไม่ คือ จะอธิบายจะจะบอกไงวะ คืออะไรที่ไม่เข้าใจก็อย่า ก็สงสัยก็ถามมาไม่ใช่แบบมั่วๆไปเรื่อยๆอ่ะไม่งั้นมัน
ค่ะค่ะค่ะ
มันจะ มันจะเพี้ยนไปเรื่อยๆนะ
ขอโทษด้วยค่ะ ค่ะ
เออ
มัน มันเหมือนอะไรอ่ะเด็กไม่อ่านหนังสือแล้วก็พยายามตอบ เพราะช่วงนั้นมัน
เปล่ามันเหมือนหลอกตัวเองว่าเข้าใจอ่ะแล้วก็ทำไปผิดๆเหมือนอย่างไอ้ที่ไอ้ที่ถามเธอไปเรื่องว่าเธอ
มีวิบากกำลัง เออเออใช่ใช่ใช่
เธอหลุดไอ้ตอนสวดเนี่ย น้องบีก็เห็น
เออ
pattern แล้วว่าหลุดเนี่ยหลุดมาเนี่ยสี่ห้าวันเนี่ยมันอันเดิมก็ไม่รู้เธอเห็นหรือเปล่าเพราะว่า
เออ เออ
คือควรจะเห็นไงว่าเออไอเนี่ยนะ เออฉันเนี่ยติดติดอันนี้มันพอเจอนี้หลุดทุกทีก็ต้องมาตั้งคำถามตัวเอง ว่าทำไมกูหลุดวะ
เออ
แล้วตั้งคำถามเสร็จ
เออ
ก็ต้องบอกอ่ะแล้วที่ที่ที่น้องบีเคยสอนไว้เนี่ยว่าให้วิธีแก้แก้ยังไงมีตั้งหลายวิธี
แก้
มีตั้งหลายวิธีเธอได้เปลี่ยนไปหมดยัง
เราเราใช้วิ เราเราใช้วิธีที่ อ่านอ่านในอ่านคำ อ่านคำเป็น นึกนึกนึกคำเป็น เป็นตัวหนังสือในใจอ่ะแล้วก็ช้า
เปล่าคือ
ๆมันก็ได้ผล
คือคือมันเหมือนกับว่าถ้าช้าแล้วหลุดก็ต้องเร็วขึ้นปรับ speed คราวนี้ถ้าเกิดนึกนึกไอตัวหนังสือในใจนี่มันยากกว่าอ่านจาก หนังสือก็ต้องหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านใหม่
อืม
เธอนึกออกไหมเธอต้องเปลี่ยนวิธีไปเพื่อจะขจัดปัญหาเนี่ย คืออย่างที่น้องบี้เคยเล่าให้เธอฟังว่าแต่ก่อนเนี่ยคือเราจดว่า เราหลุด เราเราผ่านกี่วันหลุดกี่วัน คราวนี้พอมันทำไปเรื่อยๆได้สักพักหนึ่งเอ้ยตัวเลขมันขึ้นสองหลักเว้ยเริ่ม เริ่มมีมานะให้กูเก่งเว้ยมันไม่หลุดมาแบบสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้ว เสร็จเลย แม่งหลุดทุกวัน แล้วมันจงใจหลุดด้วย
อืม
จงใจหลุดที่ว่าที่เคยเล่าไปมันเหมือนกับว่า มันจะแบบพยายามแทรกไอ้ตัวความคิดเรื่องหนังเรื่องบ้าบอคอแตกแม่งแวบเข้ามานิดนึง
อืม
คือเหมือนกับมีคนมาจงใจจะแทรกเข้ามา
อืมอืม
วิธีแก้ของน้องบีก็คือว่า เอ่อ ไม่จดแล้วกูไม่จดแล้วว่ากูผ่านกี่วัน
อืม
คือมันต้องเปลี่ยนวิธีไงเพราะว่า ถ้าเกิด อย่างกรณีที่ยกตัวอย่างมานี่คือมานะ มานะเกิดจากอะไรเกิดจากจากที่มึงไป
อ๋อ
ไปบันทึกเอาไว้ว่ากูหลุดกี่วันไม่หลุดกี่วันอ้าว มันทำให้เกิดมานะเวลาเราทำได้
อ๋ออันอันนี้ อันนี้เก่งเออ
ก็เลยต้องเลิกเฮ้ยเราเลิกวิธีนี้พอเลิกวิธีนี้มันก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ไม่ใช่ทันทีนะ มันก็ยังคอยแทรกเข้ามาอยู่แต่ตอนนี้มันน้อยลง
อ๋อ
คราวนี้วิน้องบีเปลี่ยนวิธีอะไรคือแบบ
อืม
ใช้เป็นวิธีว่า เฮ้ยถ้าหลุดเนี่ยเกินสามครั้งกูหยุดช่างมันถือว่าเออ
อืม
เราเราก็ได้แค่เนี้ยแล้วพรุ่งนี้ก็เอาใหม่ก็สามครั้ง
อืม
คราวนี้พอหลุดครั้งหนึ่งแล้วก็อ่านิ้วชี้ก็ขึ้นมาทีหนึ่ง
อืม
อ่าหลุดครั้งที่หนึ่งอันที่สองก็
อืม
ใช้ใช้เทคนิคการดูคำในใจ ปรับ speed อะไรเงี้ยที่เคยสอนเธอไปอ่ะ ถ้าครั้งสองยังหลุดอีกอ้าวช่างแม่งอ้าวครั้งที่สามถ้าสามหลุดเลิกข้ามไปอีกบทหนึ่ง
อืม
พออันนี้ปุ๊บมันก็ตัดเรื่องมานะไปได้
อืม อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างให้เธอเห็นว่าเธอจะต้องคือ ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมันเหมือนกับเล่นงานเล่นต่อสู้กับกิเลสซึ่งกิเลสมัน มันมีลูกเล่นแพรวๆอ่ะ
ใช่ใช่
ถ้าเธอไม่พลิก พลิกกลยุทธ์ในการสู้กับมันนะเธอก็จะแบบ อย่างตอนแรกเนี่ยน้องบีนี่ติดอยู่กับไอ้เตอร์ไอ้ตัวมานะเนี่ยติดมาเป็นเกือบเดือนนะ ไม่รู้จะแก้ยังไง เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเธอจะต้องแบบ แบบคล้ายๆแบบพลิกตำราสู้กับมันนะเปลี่ยนวิธีไปเรื่อยๆเธอต้องดู pattern ว่าเฮ้ยไอ้ที่เราพลาดเราพลาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลุดยังไง
อืม
นะ
อืม
คือคือคือไอ้เรื่องที่เธอเจ็บปวดนี่ก็เห็นใจนะแต่ว่าอย่าไป
จ้ะ
โฟกัสกับมันมากเพราะถ้าเธอโฟกัสกับมันมากเนี่ย
อืม
นอกจากทุกข์กายแล้วเธอจะทุกข์ใจด้วย
ใช่
เธอก็แค่ดูไปประประคับประคองไปกินยาได้หายก็หายไม่หายก็ประคับประคองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แต่อาจจะเอาไปตอน
นะถ้าถ้าเกิดเธอ
อืม
คล้ายพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสคือว่าเอามึงเจ็บใช่ไหมกูก็ดูเจ็บเรื่อยๆเหมือนที่ อาจารย์บางคนก็สอนให้ดูทุกขเวทนา
แต่มันไม่ไม่ค่อยไหว
ไม่ใช่เธอทำอะไรไม่ได้นี่หว่าเธอก็ดูไปดิว่าเนี่ยทุกข์ดูได้แม่งแบบเอามึงจะทุกข์ได้แค่ไหนอ่ะดูสิ
นะ
ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักเดี๋ยวสักพักหนึ่งแม่งก็หยุด ถ้ามันไม่หยุดเธอก็หยุด
ไม่หยุด
อะไรสักอย่าง
หยุดไปดูอย่างอื่น
หรือไม่ก็เอาใจไปที่อื่นเพราะถ้าเกิดเธอดูดูทุกเวทนาแล้วเธอทำใจไม่ได้เธอก็จะทุกข์ตามมันไป
ต้องหยุดไปดูอย่างอื่น
ก็ไปดูอย่างไปทำอย่างอื่นคล้ายๆเอาใจออกไปจากไอ้ตัวความเจ็บปวดเงี้ย คือคือวิธีแก้โทสะโดยการไปหาตัณหา เอาอันอื่นมาเสริมซึ่งอันนี้มันแก้ไปแก้มาซึ่งคนในโลกนี้
อืม
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แม่งทำเงี้ย คือเวลาแม่งมีทุกข์อะไรแม่งก็เปลี่ยนไปหาโทสะเป็นหาตัณหาแล้วกลับไปกลับมาพอมีตัณหาแล้วก็เดี๋ยว
อืม ใช่
ไปสักพักหนึ่งมัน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 ก็ช่วยได้ชั่วคราว มันไม่ใช่ถาวรไง
ค่ะ
ถาวรมันก็ต้องแบบหาทางออกจากออกจากวงจรอุบาทเนี้ย
ค่ะ อืม ตอนนี้อินอินทรีย์กำลังเรา มันยังไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์บอกมานะมานะอีก
พอไม่ได้ปุ๊บ พอไม่ได้ปุ๊บ พอไม่ได้ปุ๊บคืออะไร อันนั้นบอกอะไรเธอ
มัน ไม่ได้ก็ต้องพยายามต่อไป
พยายามอะไร
เหมือนวิ่งมาราธอน
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น
พยายามทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อย่ามั่ว มันชอบเอาอะไรมามั่ว <laughs> คือเวลาที่เราเห็นทุกข์
ไม่ได้พูด
ทุกขเวทนาของเราเนี่ย
อา
มันบอกมันบอกอะไรเกี่ยวกับ
อืม
หลักการคำสอนพระพุทธเจ้า
ก็บอกเรื่อง เอ่อ อุปทานขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์อยู่แล้ว
ไม่ใช่ นี่ก็มั่วอีกแล้ว
ไม่ได้มั่วแต่งง
นี่ เวลาที่เป็นทุกข์ก็คือว่ามันเป็นอนัตตา มันควบคุมไม่ได้ เธออยากให้มันเป็นทุกข์ไหมล่ะ
ไม่อยาก
เออ ไม่อยาก แล้ว มันทำตามที่เธออยากไหม
ไม่ทำกฎไตรลักษณ์ใช่ไหมคะ?
เออ นี่แหละ ใช่ อันนี้คือข้ออนัตตา คล้ายๆกับว่า ไม่ ไม่มีใครไปสามารถสั่งการอะไรมันได้ เธอกำลัง เธอกำลังประสบอกุศลวิบาก ซึ่งมันถึง
ค่ะ
ถึงคิวอย่างที่บอกอะ เออ
ใช่
ตอนนี้กูเจ็บอยู่ อ่ะ ถึงคิวแม่งก็ อ่ะ ทนไป ทนเจ็บไปหาทางแก้ไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
วิธีนี้จะทำให้เราไม่ทุกข์ใจ เพราะว่าเรารู้ว่า อ๋อ มึงมาแล้วใช่ไหม อ่ะ มึงจัดการเลย มึงจะทำให้กูทุกข์ทรมานขนาดไหน
ค่ะ
มึงก็ทำไป เออ
อืม
มึงแน่จริงมึงทำไปเรื่อยๆสิ อ่า มีปัญญาไหม
<chuckles>
มันทำได้ไม่ตลอดหรอก สักพักเดี๋ยวเธอก็หายเจ็บ
<chuckles>
ถ้าเธอคิดได้อย่างนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับเออ เราก็รู้ธรรมชาติมัน เพราะธรรมชาติแม่งก็แค่นี้ วนไปเวียนมาเนี่ย คือ เราเสือกไปทำในตัว เอ่อ กรรม กรรมชั่ว
ไม่ดี
ปาณาติบาตไว้เยอะ
นะ
มันก็มาส่งผล เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
อันเนี้ยให้จำเอาไว้ แล้วก็ ถ้าเกิดมาชาติต่อไปก็หลีกเลี่ยงซะ แต่ไม่รู้จะจำได้ไหมนะ
อืม
คือแบบนะ
นั่นน่ะสิ
อ่าไม่ใช่แต่ถ้าเกิด
แต่ปัจจุบันก็
ถ้าเกิดเธอเข้าใจคำ คำสอนพระเจ้าเนี่ย มันก็จะเป็นการสั่งสมบารมี
ค่ะ
มันจะไปต่อยอดในชาติหน้าได้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเธอมั่วๆนี่เธอก็จำเอาเรื่องผิดๆไป
ใช่
อ้าวชิบหายแล้วแม่งแบบอะไรวะ มั่วไปหมดอ่ะ คือ
ไม่ ก็ก็
คือพยายามอย่ามั่ว
ก็ตอนนี้ก็พยายาม รักษาศีล ให้ทานรักษาศีล แต่ภาวนาจะทำไม่ค่อยได้
ทำไมไม่ได้ ไอ้ที่ ไอ้ที่สอนเธอไปนี่คือเป็นส่วนของการภาวนาและเป็นการฝึกการเจริญสติ
ก็ อ๋อ ใช่ๆ
เพียงแต่ว่า
เราเป็นนักภาวนา
ไอ้ท่อนท้ายอ่ะ ท่อนท้ายที่ให้เธอทำโดยไม่มีตัวช่วยเนี่ย อันนั้นคือการฝึกจริงที่แบบ เกินนะไม่ถึงนาทีหลุด ไม่ถึงนาทีหลุดน่ะ อันนั้นน่ะคือคล้ายกับว่าต้องใช้เวลาในการฝึกนาน คืออย่างน้องบีเนี่ยเห็นผลว่าเอ้ยมันดีขึ้นแต่น้อยมาก ผ่านไปเนี่ย อันนี้น่าจะ กี่ปีแล้ววะ สองปีกว่าแล้ว เธอเธอดูตัวเลขที่เธอจดทุกวันเนี่ยวันนี้เลขที่เท่าไหร่
สองร้อย สองร้อย
เอาถึงสองร้อยแล้วเหรอ
นิดนิด เออ แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยมันมันมานะอีกว่า
ทำไมไม่ดีอ่ะทำไมรู้สึกไม่ดี
รู้สึกว่าไม่พัฒนาไง
อ่าเนี่ยเนี่ยกำลังจะบอกเลยว่าการพัฒนามันช้ามาก เธอไม่ต้องไปใจร้อนทำไปเรื่อยๆอย่างที่บอกเหมือนวิ่งมาราธอนน่ะคือ น้องบีทำไปเนี่ย อันนี้มันสองปีกว่าแล้วยังไม่ถึงสามปี คือเห็นเห็นความแตกต่างนิดเดียว ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่
เอ่อไม่ต้องไปใจร้อนอันนี้แม่งแบบยาวยาวแน่นอน ข้ามภพข้ามชาติ
แต่เรา เราว่าอาจารย์เก่งนะ
เออนี่อีกเรื่องหนึ่งที่วันนั้นลืมพูดไปเธอเธอ เธอเป็นแบบประเภทติดอาจารย์เธออย่ามาติดเธออย่ามาติดน้องบีไม่เอา คือยังมีอีก
อ๋อเราฟังหลายอาจารย์
ยังมีอีกหลายเรื่องที่ ฉันยังงมงมแบบเนี่ยคลุมเครือบางวันก่อนก็ไม่รู้ไปกุ้มใจเรื่องบ้าบอคอแตกอะไรไม่รู้ ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหแม่งที่เรียนมานี่ที่ฝึกมานี่แบบ ทำไมถึงถึงยังมีกุ้มใจเรื่องเฮงซวยนี้อีกวะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เธอจะยึดได้คนเดียวคือคำสอนพระพุทธเจ้า คนอื่นเธอแค่แบบเป็นไกด์เฉยๆ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะใช่
แล้วน้องบีนี่ยังห่างไกลแบบโอ้ยไกลชิบหายอ่ะ คือคือแบบ เนี่ยอย่างอย่างอย่างเรื่อง ที่เคยพูดกับเธอไปว่าที่เธอแบบ สามารถเห็นนิมิตได้อะไรเงี้ย ถ้าเกิดเธอเอาความสามารถเธอไปสามารถ เจริญสติจนเธอเห็นแยกรูปแยกนามได้เห็นนามดับเนี่ยนะ เธอจะไปไกลกว่าฉันอีกเยอะเลยนะเนี่ย คือบังเอิญเธอมีเธอมีของเก่ามานิดนึงอ่ะ
แต่อันนั้นมันหมดไปแล้ว
เพราะฉะนั้น
มันหมดไปแล้วตัวเอง
ไม่ไม่ใช่มันไม่ได้หมดแต่มันมันจะต้อง ฝึกไปเรื่อยๆเพื่อดึงกลับมาเหมือน ตอนพระพุทธเจ้าตอนยังเด็กอ่ะที่ได้ปฐมฌานอ่ะแล้วตอนก่อนตรัสรู้พระองค์ก็มารื้อฟื้นความสามารถนั้นใหม่ คือจากตอนเด็กได้ปฐมฌานมาก็มาต่อยอด ไปจนถึง
อืม
ฌานที่แปดที่เก้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมันไม่หมดมันเป็นความสะมันเป็นบารมีที่ติดตัวเธอมาเพราะฉะนั้น แต่ว่าเธอจะต้องฝึกไปเรื่อยๆจนจนจนได้ แล้วไอ้ที่เธอบอกว่าเกิดปิติสุขเนี่ย มันยังไม่ใช่ฌานเพราะถ้าเกิดเธอเกิดฌานเธอจะต้องมี
อืม อืม
วิตกวิจารมาก่อน
อืม
วิตกนี่คืออะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้อะ
เออเนี่ย เราคิดว่าคืออะไรอ่ะ
ใครควรเหรอ
ไม่ใช่ใคร่ครวญคือวิจาร เธอไปหาอ่านดูในอินเทอร์เน็ตแล้วกันว่าวิตกวิจารคืออะไรมันไม่มันไม่ใช่เป็นการวิตกกังวลเหมือนกับภาษาไทยภาษาไทยมาใช้เป็นวิตกกังวล
ตก จ้ะ จ้ะ
คือมันเป็นสถาสภาวะของการที่
อืม
อย่างมันเป็นส่วนหนึ่งของอุทธัจจะคือความคิดฟุ้งซ่านอะความคิดฟุ้งซ่านมาจากวิตกคือการ การคิดนึกถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ว่า
อืม
คราวนี้มันเป็นการคิดถึงอารมณ์ของ ฌาน ซึ่งอันเนี้ย
อืม
น้องบีอธิบายไม่ได้เพราะยังเข้าไม่ถึง แต่ว่าที่เธอเขียนมาเรื่องมีปิติสุขเนี่ยมันมันเป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็นนิมิตอีกอันหนึ่ง
อืม
คือมันต้องแยกให้ออกระหว่างนิมิตกับการที่แบบ เข้าถึงฌาน มันคนละเรื่องกันนะคนละอันกัน
อืม อืม
นะ พยายามพยายามเวลาอธิบายอะไรอย่าใช้ภาษาบาลี
จ้ะ
จะได้ดูที่มันเข้าใจหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วเรา ถ้ามีเวลาก็ไปอ่านไอ้ตัวคำเฉลยแล้วก็ พยายามทำเข้าใจถ้าไม่เข้าใจไหนก็ถามมาแล้วกัน โอเคนะ
ค่ะอ่านคำเฉลยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ